ฝากรักเอาไว้ฝากไปในเส้นดวงเดียวที่ส่องประกายบ้าววาวอยู่บนฝาก้าให้แสงสุกใส,สได้เป็นเสมือนดวงตาคอยส่องมองเธอด้วยแวว เก็บฟ้ามาสานทักทอด้วยรักละมุนคอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่นก่อนนอนคืนนี้ให้เสียงใบไม้ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรีคอยกล่อมให้เธอฝันดีด,ดีให้เธอเคลือ ปเป็นวิมานอยู่บนดินให้เธอได้พักพิงพิงและนอนหลับไหลเก็บเดิมเก็บเดือนมาร้อยมาไดเก็บหยาดน้ำค้างกลาง จใจเราไวร้รวมกันก่อน้าจะสางก่อนจันจะร้างแรมไกลยังอยู่กับเธอข้างทเทียงกายอยู่ในความฝันฝากเสียงกระสื ฝันดีให้เธอได้อบอุ่นและนอนฝันดีให้เธอ